เส้นหัวใจบอกเนื้อคู่ เส้นสมรสบอกว่าขึ้นคานหย่าร้าง หรือได้แต่งงาน แค่หงายมือของเราดูก็รู้ได้ ดวงความรักเป็นอย่างไร เช็คเองได้ง่ายๆตามขั้นตอนต่อไปนี้ ดวงความรักเป็นอย่างไร ขึ้นคานหย่าร้าง หรือว่าได้แต่งงาน เช็คได้จากเส้นสมรสของเราบนฝ่ามือการอ่านเส้นหัวใจบนฝ่ามือของเราสามารถบ่งบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักของเราได้ แค่หงายมือขึ้น และนำมือทั้งสองข้างมาชิดติดกันโดยให้ปลายนิ้วก้อยเท่ากัน แล้วดูเส้นโค้งบนฝ่ามือก็จะสามารถทำนายดวงความรักและความสัมพันธ์ของเราได้จากเส้นหัวใจดังต่อไปนี้วิธีการอ่านลายมือที่แตกต่างกันทั้งสามแบบ หนึ่ง เส้นหัวใจอยู่สองมือสูงเท่ากัน หมายความว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยน อารมณ์เซนซิทีฟอ่อนไหวง่าย และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าคู่ของเรามีเส้นหัวใจแบบนี้ก็ถือว่าเราโชคดีเลยล่ะค่ะ เพราะเขาจะเป็นคนรักเดียวใจเดียว จริงจังกับความสัมพันธ์ มีเหตุผลและเข้าอกเข้าใจผู้อื่น สอง เส้นหัวใจด้านซ้ายต่ำกว่าด้านขวา มีความหมายว่าเจ้าของฝ่ามือนี้มีความโรแมนติกชอบเอาอกเอาใจ ดูแล take care มีโอกาสเจอเนื้อคู่ที่อายุเยอะกว่าและฉลาด เวลาคบใครก็จะให้ความสำคัญต่อความรู้สึกของคนสองคนเท่ากัน ไม่ค่อยแคร์สื่อ เชื่อในเซนส์ของตนเอง ใครจะคิดยังไงก็ช่าง ขอแค่ทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้องก็พอ สาม เส้นหัวใจด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวา มีความหมายว่าเป็นคนมุ่งมั่น อดทนจนเอาชนะความยากลำบากได้ รักอิสระชอบความรักที่ตื่นเต้นหวือหวา มีโอกาสได้คู่ครองที่มีอายุน้อยกว่า หน้าตาดี และเป็นคนต่างสัญชาติ เรื่องของการดูลายมือเป็นศาสตร์ที่หลายคนให้ความสนใจไม่แพ้ศาสตร์การดูดวงด้านอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องของการดูเส้นสมรสหรือเส้นเนื้อคู่ รายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง เส้นสมรส เส้นสมรสอยู่ใกล้ เส้นจิตใจมาก แสดงว่าเจ้าของลายมือมีโอกาสแต่งงานเร็วกว่าเพื่อนคนอื่นๆในวัยเดียวกัน สอง เส้นสมรส ถ้าหากเส้นสมรสบนฝ่ามืออยู่ห่างไกลจากเส้นจิตใจ มาก คือเส้นสมรสอยู่ใกล้โคนนิ้วก้อย ก็ทำนายได้เลยว่ามีโอกาสแต่งงานได้ช้า ตามตำราหัตถศาสตร์ โดยแบ่งระยะความชัดเจน หรือความเด่นของเส้นสมรสมีดังนี้ หนึ่ง บนฝ่ามือผู้หญิง เส้นสมรสจะเด่นชัดประมาณอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี สอง บนฝ่ามือผู้ชาย เส้นสมรสจะเด่นชัดประมาณอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปี สาม เส้นสมรสปกติจะมีเพียง สองถึงสาม เส้นเท่านั้น หากมีเส้นสมรสมากตั้งแต่ สี่ เส้นขึ้นไป ถือว่าผิดปกติในเรื่องของชีวิตคู่หรือชีวิตการสมรส เพราะทำให้ชีวิตคู่วุ่นวาย ทำให้เกิดการหย่าร้างหรือการแต่งงานหลายครั้ง มีเรื่องเสียหายในทางเพศผิดทำนองครองธรรม สี่ เส้นสมรสหากมีสองเส้น มีความยาวเท่ากัน แต่อยู่ไม่ชิดกันมากนัก หมายถึงจะมีการแต่งงานสองครั้ง แต่เป็นการแต่งงานที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตคู่ ห้า เส้นสมรสมีสองเส้น ความยาวของเส้นทั้งสองเท่ากัน และอยู่ใกล้ชิดกันมาก บ่งบอกว่าจะมีบุคคลที่สามหรือมือที่สามเข้ามาแทรกทั้งก่อนแต่งงานและหลังแต่งงานในชีวิตของเจ้าของลายมือ หก เส้นสมรสหากฝ่ามือมีเส้นสมรสขึ้นสามเส้น แต่เส้นกลางมีความยาวมากกว่าเส้นอื่นๆ พยากรณ์ได้เลยว่าเจ้าของลายมือนี้จะได้คู่ครองที่ดี จะมีความสุขในชีวิตคู่รักใคร่กันดี เจ็ด เส้นสมรส ถ้ามีเส้นสมรสเกิดขึ้นเพียงเส้นเดียวเท่านั้น แต่มีความชัดเจนมาก พยากรณ์ได้เลยว่าชีวิตคู่ของคนนั้นจะอยู่กันจนแก่เฒ่า เพราะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง จะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร แปด เส้นสมรส หากเส้นสมรสมีเพียงเส้นเดียว ลางเลือน ไม่ชัดเจน หากไม่สังเกตแทบมองไม่เห็นเส้นสมรสเลย หมายความว่าชีวิตการแต่งงานเป็นไปอย่างธรรมดา บางครั้งจืดชืดไม่มีชีวิตชีวา แต่ก็ไม่ถึงกับเบื่อหน่ายและหย่าร้างกัน สามารถครองคู่กันไปจนแก่เฒ่าได้ เก้า เส้นสมรส ถ้าหากเส้นสมรสหรือเส้นชีวิตที่ขาดตอน หรือเป็นเส้นประเป็นเส้นสมรสที่ไม่สมบูรณ์ บ่งบอกถึงการแต่งงานหรือชีวิตคู่ไม่ยั่งยืนหรือไม่มั่นคง ทำนายว่าจะมีการหย่าร้างหรือเลิกรากันภายหลังแต่งงาน สาเหตุมาจากความไม่เข้าใจกัน หรือไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ ทำให้ต้องเลิกรากันในที่สุด สิบ เส้นสมรสยาวไปจนชนเส้นในเนินอาทิตย์บ่งบอกถึงการแต่งงานกับคนร่ำรวยมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีและชีวิตหลังแต่งงานจะมีแต่ความสุขแต่ถ้าหากเส้นสมรสยาวไปจนชนเส้นในเนินอาทิตย์ภายหลังแต่งงานไปแล้วจะมีเหตุทำให้เสียชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานถึงขั้นเปลี่ยนงานใหม่หรือย้ายที่ทำงานใหม่ สิบเอ็ด เส้นสมรสมีปลายโค้งลงไปหาเส้นจิตใจทำนายว่าชีวิตหลังแต่งงานมักมีเหตุให้ขัดแย้งกันไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลที่แตกต่างกันจะมีเหตุให้ชีวิตคู่พรากจากกันไปหรือมีเหตุทำให้หย่าร้างกัน สิบสอง เส้นสมรสหากเส้นสมรสโค้งลงไปจนไปชนเส้นจิตใจหรือตัดผ่านเส้นจิตใจทำนายว่าคู่ครองของคนนั้นจะต้องตายจากไปก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าให้สังเกตดูตำแหน่งของเส้นสมรสว่าเกิดใกล้หรือไกลเส้นจิตใจหากเส้นสมรสอยู่ใกล้เส้นจิตใจเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วแต่ถ้าหากเส้นสมรสอยู่ห่างไกลจากเส้นจิตใจเหตุการณ์จะเกิดขึ้นช้า สิบสาม เส้นสมรสหากเส้นสมรสมีเส้นตั้งฉากทิ่มลงตรงลงไปยังเส้นหัวใจพยากรณ์ไว้ว่าคู่ครองตายจากกันไปเพราะอุบัติเหตุโดยไม่คาดฝัน สิบสี่ เส้นสมรสหากใครมีเส้นสมรสยาวโค้งขึ้นไปบ่งบอกถึงคนนั้นมักจินตนาการหรือตั้งความหวังในเรื่องความรักชีวิตคู่ไว้สูงมากเป็นคนไม่ตัดสินใจหรือตกลงปรงใจกับใครง่ายๆจนอาจทำให้สายเกินไปหรือขึ้นคานนั่นเองไม่มีโอกาสได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับเขามักอยู่ครองโสดไปตลอดชีวิต ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ